กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับเราจะพามาดู deck ของคนที่ได้ที่ 1 ในซีซั่นที่แล้วครับพูดง่ายๆคือ top one เลยครับเขาใช้ deck อะไรนะฮะคือพี่มีโอกาสไปเห็นเขาแบบใช้อะครับแล้วแบบพี่ว้าวมากฮะนะครับคือเดี๋ยวพอคุณเห็นแบบ line up deck นะคุณจะแบบเชี่ยจริงเหรอวะ นี่ครับคือตอนพี่เห็นเขาเล่นพี่แบบเชี่ยจริงเหรอวะปรากฏว่าแม่งของจริงเว้ยนะฮะมันคือ deck เก่าเลยครับแบบไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทำ deck line up ให้คุณดูนะครับเพราะมันคือ deck เก่าเลยครับเพียงแต่แค่ว่าเปลี่ยนการ์ดบางใบออกนะฮะเมื่อคุณพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู line up และ gameplay ในคลิปเลยนะครับไม่ต้องแบบดูอะไรให้มากมายเพราะเคยอธิบายแล้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วเตรียมไปเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับเมื่อพร้อมแล้วไปลุยครับไปฮะ แต่ก่อนจะไปนะครับวันนี้เรามีของดีมาแนะนำนี่ฮะ The Hunt Shop นี่ครับร้านเติมแพ็คราคาถูกนี่ครับ ถูกมากหรือเยอะแค่ไหนไม่รู้นะฮะราคาแล้วแต่ช่วงที่คุณจะดีลนะครับแต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะซึ่งถ้าคุณต้องการแพ็คราคาถูกนะครับสแกน QR Code ที่โชว์ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ทักไลน์ไปนะครับอย่าทักเพจนะครับทางเพจไม่มีคนตอบนะฮะย้ำนะครับเพจไม่มีคนตอบนะครับ Line only นี่ฮะเพราะฉะนั้น add QR code ตรงนี้และทักไปขอแพ็กเกจราคาถูกกันได้นะครับอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยครับไปฮะ โอเคมาลุยครับgo first เหรอวะ ลงไปก่อนลงไปก่อน <coughs> อย่าได้หย่องนะฮะ ไป <coughs> นี่มันคือ deck ไอตัวเตะปะวะที่แบบมือดีๆแล้วติดเตะปะวะถ้าจำไม่ผิด วัดก่อนเลย ดีดติดเท่ากับชัยชนะ GG ปะล่ะ คุณว่า GG ปะล่ะ เชี่ย deck แม่งเถื่อนจัดจริงๆ โอ้โห back to basic ไง เนี่ยกู back to basic ให้มึงเลย มีลีฟอีก2ใบด้วยนะครับ line up เราพร้อมนะฮะ End turn เฮ้ยตีได้เลยเหรออ้าวลืมโตตีดีครับ เสยก่อน นิ่มๆก่อนเลยเสยก่อน ดูว่าเขาเอาไงนะฮะ เรียบร้อยเป็นไง ผมบอกคุณแล้วไอ deck เวนนี้มันเถื่อนแบบ ผมไม่แปลกใจเว้ยทำไมแบบมันได้ที่หนึ่งเว้ยคือแบบเซอร์ไพรส์จริงครับแบบ back to basic จริงๆฮะ นะฮะอ่ะ ไปต่อครับไปต่อครับ เปิดด้วยพาวเกียร์ครับ ตีตามจี้นะฮะ ผมเสียวเขามี rare candy มากเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรผมมาทิ้งไปก่อนดีกว่า โอ้โห มือผมก็นับว่า perfect ใช้ได้นะ แต่ไม่เอาผมไม่เสี่ยง ผมมาทิ้งไปก่อน หวังว่าไม่ใช่หาแลให้มันนะ ไปครับ คือเพาเกียร์เอาจริงแล้วอะ ถามว่ามันต้องมีตัว support มันเยอะเว้ยมันถึงจะโหดนะ แต่ถามว่าข้อดีมีไหมมีนะครับหนึ่งจี้ตีได้เลยไง แต่ต้องมีตัว support ไง อย่าแลนะมึง โอเค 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 มันมีเวลาให้ผมบิวอยู่ครับ บอสร็อกเก็ต ปึ๊บเร่งจี้เป็น3ผมมีบอสร็อกเก็ต ผมมีบอสร็อกเก็ต นี่ ดีไหมวะ ลีฟขึ้นไปเร่งจี้ เท่ากับ ผมจะมี4จี้ในกระดาน ไม่ต้องอ่ะผมว่านะเอ้ยหรือยังไงดีวะ ผมกดไปก่อนแล้วกันครับ กดไปก่อนกดไปก่อนกดดันไปก่อน หวังว่ายังไม่มานะฮะ สวย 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 โอ้โห มึงมากันซะขนาดนี้เลยอะ มึงเอาเขาตายเลยนะเนี่ย ตีครับ ตีครับ คือผมก็ไม่อยากโถมจี้ลงเผาเกียร์เว้ย เพราะเกิดแม่งแปลงร่างขึ้นมาเนี่ยผมก็หน้าสั่นอยู่อะ สวย เอางี้นะ ผมเอาอันนี้ขึ้นไปทำเกมละ ผมมีลิฟต์2รอบ รีทีทครับ นี่ขึ้น นะ แล้วก็ดึงจี้ครับ ดึงจากมานาฟี่ แล้วก็แปะจี้ตัวเองนะครับ โอเค ตีฮะ เขาต้องแปลงร่างแล้วเท่านั้นครับ เรียบร้อย GG เชื่อผม คุณลองไปเล่นดู มันแบบ มันเซอร์ไพรส์จริงๆเว้ย มันไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ย มันจะเก่งได้อย่างนี้จริงๆเหรอวะ คือแบบตอนดูแบบ โอ้โห ไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อครับว่าแบบ deck คลาสสิกมันจะกลับมาเจิดได้อะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้ meta มันเลื่อน150หมดเลยถูกป่ะ แล้วไอ้เผาเกียร์มันดันทะลึ่งตี150ไง มันไม่เกินนี้ครับ มันสาดตุ้มสาดตุ้มหายหมดนะครับ ฉะนั้นเลยกลับมาเก่งครับ ไม่เหมือน meta สมัยก่อนเลื่อน180ล่าง3กันนะฮะ อ่ะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ เจอต่อสู้อีกแล้ว เริ่มหลัง ลุยครับ ดูว่าเขายังไงนะฮะ ผมไม่เจอ deck นี้มานานแล้วไอ้มาโชกมาแชมป์อะไรเนี่ย ผมเอาเบออกมาให้หมดเลยครับ โอเค เบใน deck ผมเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับ เร่งครับ เร่งจี้มาจ้ะ ไปต่อ ไปต่อ ทำไมผมเจอแต่คนเน็ตห่วยวะ คือมันเป็นที่เขาหรือมันเป็นที่ผมวะ โอ้ย เฮ้ย เอ็งอยู่แบบรถไฟฟ้าใต้ดินเนอะ เฮ้ย เชี่ยไม่รับ damage เหรอ โอ้โห ผมต้องภาวนาให้ turn หน้าเขาแบบ เอานี่นะ เผื่อผมขึ้นไปลงไปเร่งจี้อีกรอบนะครับ Ocean Gift ครับ ไม่ครับ ไม่หนี ไม่ได้ทั้งสิ้นครับ โอเค ดูว่ายังไงนะครับ แสดงว่าแลเขายังไม่มานะครับ ไปจ้ะ ดีดมา ผมเคลียร์เลยดีกว่า แม่งน่ารำคาญเว้ย เอาจริงผมว่ามันน่ารำคาญเว้ย เอาขึ้นไปเคลียร์เลย นี่ แล้วผมก็จะไม่ให้เขามาอย่างนั้นนะครับ อย่าเพิ่งจั่วได้ เสยก่อน หวานหวานเลย หวานหวานก่อนเลยหวานหวานก่อนเลย เดี๋ยวผมจะเอาเพาเกียร์ถอยลงมานะครับเอามานาฟี่ไปเร่งขึ้นมาใหม่นะครับ หรือถ้าผมได้บอลล็อกเก็ตแล้วเขายังแปลงไม่ได้ผมจะตี โอ้โห ผมต้องรีบอะ ต้องรีบอะผมโอ๊กอันนี้ไม่ได้ครับ ขึ้น ตัวส่งจี้อยู่ซ้าย โอ้โหแล้วว่ามาผมตัดมือเขาได้ดีมากโอ้เขายังไม่มาเลยป่ะ จะเร่งต่อหรือพอแค่นี้ มือกูก็บอดใช้ดิ ใช่แบบใช้ย่อยนะเนี่ย เอาจริงนี่ มือผมก็บอดใช้ย่อยเนี่ยตัวส่งไปไหนวะเนี่ย นี่โอ๊กใบแรกวะเนี่ยโอ้โห ใครบอกว่าโอ๊กอาร์ตแล้วมือไม่บอดวะ ว่ามึงจะมาเนาะ ผมว่าผมเร่งได้อีกรอบนึง หรือไงดีหนีขึ้นไปฟึบผมไม่มีแล้วอะ ปล่อยตายเลยดีกว่าแล้วก็เร่งอีกรอบครับ แล้วผมก็สาดเลย หวานๆไป ผมว่าได้นะ แต่มาคือไอ้คูโบนนั่นนะไอ้คูโบนนะไอ้คูโบนนะ เอาแบบนี้ฮะ ผมเร่งก่อน โอเค เขาหนึ่งศพนะครับแล้วผมก็ปล่อยมานาฟี่ตายคือผมพร้อมเคลียร์แล้วตอนนี้ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะผมพร้อมเคลียร์นะครับ เฮ้ยแม่งเอาวะ ไอ้หนุ่มนี่ใจมันถึงจริงวะ เขา12ผมเหลือ6โอ๊กผมมาใบเดียวเองป่ะ ใครบอกโอ๊ก full art มือไม่บอดวะเชี่ยกูเถียงเลย โคตรจะไม่คุ้มนะฮะโอ๊กยิง2ใบ10,000นี่ไม่คุ้มจริง โอเค ผมกลัวมันล่อซื้อจังเลยว่ะทุกคนจริงนะเว้ยเกิดแม่งเป็นไอตัวแบบ ศาสตร์ครับผมจะศาสตร์แล้วครับ ผมว่าแม่งไม่มีอ่ะ มิตตี้ เนี่ยถ้ามิตตี้แม่งมาแต่แรกนะอ่ะโอเคไม่ต่างครับไม่ต่างไม่ต่าง ไม่ต่างเลย ศาสตร์ทิ้งไป มาวัดครับ เขาจะสองหัวหรือไม่นะฮะ ผมไม่เข้าใจ concept deck เขาจริงๆเว้ยคือมือเขาบอดขนาดแบบไอ้นี่ไม่ขึ้นเลยเหรอวะ คือใช้ดิกเลตแล้วก็ใช้มาโชกมาแชมป์นี่ป่ะ เท่ากับ deck เขาจะมี1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อมอน8ใบก็คือ basic นะ ยังไงอะ พี่อย่าคิดนานพี่ โอ้โห ผมยอมรับใจของพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆทุกคน ผมแบบ ยอมรับเขาว่ะ เดี๋ยวนี้ก่อน อย่าหาเรื่อง โยนนี่ทั้งหมดขึ้นไป แล้ว wash out แม่งไปทีละอัน กูจะบ้า ไป ไป เราให้เกียรติเขานะครับ เราไม่ใช้โอ๊กนะฮะ ตีจบๆไปนี่ครับ คือคุณลองไปลองดูครับ deck เนี้ยมันคลาสสิกสุดแล้วครับ แล้วพี่ก็ไม่คิดว่าแบบแม่งจะขึ้นมาแบบอยู่ในมือของ top 1ที่เขาใช้กันได้ มันเซอร์ไพรส์จริง มันเซอร์ไพรส์จริง win condition มันมีเยอะมากครับ ไม่ว่ามิตตี้จะดีดเหรียญติดคุณก็ชนะ ถูกปะหรือถ้า combo มันขึ้นเร่งจี้เพาเกียร์ศาสตร์ทีเดียวหายหมด ยิ่งถ้าเจอพวกแบบ deck ใช้ EX นะ อย่างอันเนี้ยคือเจอพวกไม่ใช้ EX ครับ หรือ EX เขาขึ้นมาไม่ได้อะนะครับเพาเกียร์แม่งศาสตร์หมดศาสตร์หายศาสตร์หายได้หมดครับ เพราะฉะนั้นมัน ค่อนข้างเถื่อนนะครับอ่ะฉะนั้นคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ คลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ